สวัสดีค่ะสวัสดีวันศุกร์นะคะวันศุกร์ที่25สวัสดีสายๆเนาะ 9:30 <laughs> ทำนู่นทำนี่เนาะทำนู่นทำนี่คุณสุเนี่ยใช้เวลานะวันนี้คุณสุ ต้มยำหัวปลาให้พี่สาวเขาค่ะพี่สาวเขาชอบ ก็เลยทำให้แต่ทำก็มันก็ไม่นานนะคะแต่คุณสุขับมอไซค์ไปซื้อไอ้น้ำพริกเผานะคะกับน้อง <laughs> ไปซื้อน้ำพริกเผาจะพูดอะไรให้ฟัง คุณสุตั้งใจไปซื้อน้ำพริกเผากับนมสดเพื่อมาใส่ต้มยำปลาแล้วคุณสุ ก็ได้น้ำพริกเผาแล้ว แต่จำไม่ได้ว่ามาซื้อนมด้วยนมจืด ยืนอยู่นาน ยืนงงอ่ะยืนอยู่เซเว่นแล้วถามตัวเองว่า ฉันมาซื้ออะไรวะเนี่ย ขาดอะไรไปอย่างหนึ่ง ยืนอยู่นะคิดไม่ออก คิดไม่ออกมองขนมก็ไม่ใช่เอ๊ะฉันมาซื้ออะไรโอวัลตินก็ไม่ใช่เนาะอยู่พักหนึ่งนึกขึ้นได้โทรมาซื้อนม เป็นอะมากนะ ก็เป็นเยอะเนาะ <laughs> เป็นเยอะ คือ เล่าสู่กันฟัง เล่าสู่กันฟังว่ามันเกิดขึ้นเมื่อกี้เนี่ย <laughs> ทำต้มยำปลาต้มยำหัวปลาค่ะ น้ำข้นมันต้องใส่นมสดไง อุ้ยพี่ต้องบีบมะนาวใส่เองเด้อ <laughs> เพราะว่าสูตรจะไม่บีบมะนาวใส่ในหม้อเพราะว่าจะทำให้ขมเวลาเราทานชามต่อชามเพราะว่ามะนาวที่บ้านเยอะแหละ ชามต่อชามแล้วเราก็บีบมะนาวตามที่เราต้องการนะคะมันก็ออกมาก็จะอร่อย <laughs> ทำต้มยำแต่คุณสุจะไม่ใส่มะนาวคุณสุจะใส่ น้ำพริกเผาแล้วก็นมสดนมจืดแล้วเวลาเราจะทานเราค่อยบีบมะนาวลงไปว่าใครชอบเปรี้ยวไม่ชอบเปรี้ยวอะไรอย่างนี้เนาะ <laughs> อันนี้คือเคล็ดลับ <laughs> เขาบอกว่าถ้าบีบมะนาวใส่ในหม้อมันจะทำให้ขมนะคะรสชาติมันก็ตะแม่งกระแม่งอะไรอย่างนี้นะคะถ้าเราบีบมะนาวสดๆใส่ปื้ดใส่ชามมันก็จะอร่อยเนาะ <laughs> ทำเพิ่งเสร็จเมื่อกี้แล้วก็ทำเสร็จก็ให้อาหารหมา อา <laughs> หารหมาก็คือต้มเครื่องในใส่อะไรคะ ต้มเครื่องในใส่แคบหมู2 ถุง แล้วพี่สาวสุ ลงทุนก่อไฟนะคะไฟถ่านแล้วก็อุ่นข้าวเหนียวให้หมา <laughs> เป็นเรื่องนะแล้วสุก็เป็นคนให้เขานะคะเขาก็นอนรอแต่เขาก็มีมารยาทนะเขาก็นอนรอจนกว่ายูจะให้ฉันกิน มาให้กินจนอิ่มนะตอนนี้พอเหลือจากหมา มันเหลือติดกะละมังสองกะละมังตอนนี้นกมาค่ะเต็มเลยค่ะ <laughs> นก กระจอกแล้วก็นก เอี้ยง โอ้นี่บินมาเยอะเลยมาจากบ้านคุณแม่มาหาบ้านสุ <laughs> เขารู้เวลาเนาะ รู้ว่าอันนี้ก็สายแล้วก็ปวดขาระดับหนึ่ง <laughs> พี่สาวบอกว่าให้มาทานข้าวก่อนว่าไม่เป็นไรทานยาก่อนอาหารเมื่อกี้เนี่ยนะคะก็ ซึ่งเตรียมกล้องก็เตรียมหุ่น <laughs> วันนี้ก็หลายเรื่องนะ เพราะว่าคุณสุมัวแต่ก้มหน้าก้มตาถักอยู่นะคะขอเอา marker ใส่เสื้อก่อนนะคะ เพราะว่าบางครั้งอ่ะเวลาเราถักอยู่ เราก็เพลินของเราไปแล้วเราก็ คือไม่อยาก stop มันอ่ะคือไม่อยากหยุดมันเลยก็คือถักไปเรื่อยๆนะถักไปเรื่อยๆ นะคะ <laughs> วันนี้คุณสุใส่ชุดเอาชุดคุณสุก่อนดีกันเนาะเสื้อ ทรงไทยเรียนต้นนะคะสี น้ำเงิน น้ำเงินอมฟ้านะคะคือน้ำเงินฟ้าน้ำทะเลผสมกันนะคะปักด้วยสีน้ำเงินนะคะก็ตรงกับวันศุกร์เนาะวันนี้คุณสุใส่เต่าน้อยประยุกต์เต่าประยุกต์นะคะนี่คือมีผืนเดียว <laughs> เต่าประยุกต์ได้ผืนเดียวคือถ้าเต่าประยุกต์เขาจะมีจกเขาจะมีตีนขีดข้างล่างนะคะจกตีนจกเขาอยู่ข้างล่างนะคะเนาะ <laughs> ก็ประมาณนี้นะคะแต่ส่วนชุดให้หุ่นก็คือสุก็ใส่สีให้เข้ากับวันก็คือตัวสีเดียวกันแต่ไม่ได้ปักคือตัวนี้อก44ของคุณสุอก36นะคะผ้าถุงวันนี้คุณสุใส่ให้นางก็คือฟ้าน้ำทะเลนะคะก็คือดอกพิกุลฟ้าน้ำทะเลนะคะดอกพิกุลนี่เขาเป็นรองคือตีคู่กับอะไรคะเต่าน้อยใช่ไหมฮะเขาเป็นก็คือเต่าน้อยอันดับหนึ่งแล้วก็ดอกพิกุลแล้วก็ลายไทยอันนี้เขาจะเป็น เหมือนผ้าถุงมีคุณภาพของเขาแล้วก็สุโขทัยเขาจะเป็นโรงเดียวกันเลยนะคะสุโขทัยคือตัวนี้นะคะสุโขทัยน้ำเงินนะคะเหลืออยู่ผืนเดียวแล้วก็สุใส่กับครีมเบสนะคะเป็นเสื้อคุณสุเองนะคะ ถักลายเกล็ดพญานาคนะคะอันนี้ก็ลาย เป็นลายคือไม่ใช่เกล็ดพญานาคนะคะ เป็นเหมือนพัดใบใหญ่ <laughs> เหมือนพัดใบใหญ่ นะคะเขาก็จะกี่นะคะถ้าเราทำตัวนี้นะคะ ทำตั้งแต่นี่นะคะตัดเสื้อออกให้สั้นแล้วทำตัวนี้วิ่งโซ่เยอะๆโซ่5แล้วทำตัวนี้นะคะนะทำตัวนี้แล้วก็เสร็จแล้วก็ทำซ้อนอีกอันหนึ่งออกมาหรูนะคะหรูโอเค <laughs> พูดไปหาเรื่องให้ตัวเองเหนื่อยใช่ไหมคะ <laughs> หาเรื่องให้ตัวเองเหนื่อยเนาะ โอเค ใครทานข้าวยัง <laughs> คุณสุก็ไม่เป็นไรก็ทานถั่วไปแล้วนะคะทานถั่วให้ไปเลี้ยงสมองแล้วก็ดื่มดีมอสก็คือโอวัลตินนะคะโอวัลตินดีมอสก็จะมีสารอาหารครบเกือบครบนะคะ <laughs> ก็อยู่ได้ประมาณถึง 10 โมง 10 โมงฝ่าแล้วก็สุก็จะทานยาทานอาหารแล้วก็ทานยานะคะเมื่อวานสุหุงข้าว จ้าวายแล้วฮะ <laughs> พี่สาวเขาเจ็บดอกสโหนมานะคะตรงที่เดินออกกำลังกายเขาเลยทอดดอกสโหนนะคะ <laughs> มาทานข้าวน้ำกันเด้อนะคะภาษาอีสานเนาะอันนี้เป็นเสื้อ ลายใบไม้ผลินะคะ ที่คุณสุทำเมื่อวานนะคะคุณสุก็ทำไปกับหน้าต่ำหลังสูงเรียบร้อยแล้วนะคะก็อยู่ประมาณนี้นะคะคอเดี๋ยวคุณสุคือเขาเริ่มจากไหล่นะคะ เสื้อตัวนี้จะเริ่มจากไหล่คล้ายๆต้นสนนะคะเดี๋ยวค่อยเจ็บคอเข้าไปเราต้องการกลมหรือว่าคอ มนหรือว่าคอเล็กแค่ไหนคอปาดก็ต้องได้และคอกลมก็ได้นะคะก็ไม่มีปัญหา ตอนนี้ตัวนี้คือเขาไม่มีแยกแขนนะคะคือเราต้องทำ เพิ่มตรงแขนขึ้นมานะคะเพื่อจะให้วงแขนเขาใหญ่ใหญ่แล้วก็ใส่สบายๆนะคะใส่สบายๆเนาะ ก็ประมาณนี้แล้วก็ส่วนตัวนี้ก็ ถ้ายังไม่รีดตัวนี้น่าจะอยู่37นะคะ ยังไม่รีดน่าจะอยู่37นะคะ รีดแล้วก็38 37 38นะคะคุณสูตรลองตัวแรกถ้าไม่ผ่านคุณสูตรถึงจะถักตัว2คือลองเพื่อคือตัวนี้เป็นไซส์ที่คุณสุใส่ได้อยู่แล้วนะคะเพราะว่า คุณสุไม่ได้ถักมา3 ปีแล้วนะคะลายนี้แล้วก็ถักตัวเดียวเป็น2ตัวตัวสีดำให้ลูกค้าแล้วก็ตัวนั้นมันเป็นด้ายไหมพรมแล้วก็เส้นใหญ่นะคะคุณสุก็เลยต้องลดหมายว่าสเกลลงมาสเกลก็คือไหมตัวนี้ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ18คือ36นะคะจะไม่รีดก็36คือคุณสุได้ใส่ได้สบายนะคะนี่ประมาณ37นะคะถ้ารีดแล้ว37 37ครึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่จะรีบพูดหิวข้าวหรือเปล่า <laughs> นะคะก็ ทำก็รอชมไปเรื่อยๆนะคะรอชมไปเรื่อยๆว่านางจะออกมาเป็นรูปยังไงนะคะถ้าไม่ผ่านคุณสุก็ใส่เองก่อนแล้วก็ถักอีกตัวหนึ่งสีเดียวกันนะคะก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามันเป็นตัวแรกที่เราทำหน้าต่ำหลังสูงเป็นลายแรกที่ไม่มีแยกแขนแล้วก็เราทำนะคะคุณสุก็นะคะไปกลับประมาณ 5-6 รอบนะคะก็คือแล้วถ้าคุณสุจะตอนนี้คือคุณสุจะรู้แล้วว่าโอเคคุณสุรู้แล้วว่า ทำเท่านี้ดอกคือเท่านี้ดอกแล้วได้ ได้อก37คุณสุก็สามารถเพิ่ม2ดอกเพื่อเป็นให้ได้38อะไรเงี้ยได้หรือว่าเพิ่มขึ้นมา4ดอกอะไรเงี้ยโดยที่เราไม่ต้องทำใต้วงแขนเยอะอันนี้คือทำ7ห่วงเราก็ทำแค่5ห่วงได้ก็จะทำให้แต่ถ้าทำใต้วงแขนมันทำให้เราใส่เสื้อสบายนะคะเวลาใส่มันจะสบายเพราะว่าสังเกตเสื้อเวลาก็ตัดเขาจะมีใต้วงแขนเห็นไหมคะก็คือมันจะสบายฝ่าที่เราไม่ทำใต้วงแขนนะคะถ้าเราไม่ทำใต้วงแขนมันจะลังๆใต้รักแร้นิดนึงนะคะ แต่ถ้าเราทำใต้วงแขนอย่างนี้แล้วนะคะแล้วเพิ่มดอกนี้เสื้อก็ตัวใหญ่ขึ้นมาด้วยแล้วก็ใส่สบายนะคะมันจะเป็นตรงใต้รักแร้เราอยู่ตรงนี้เลยนะคะโดยที่มันไม่ลังข้างหน้าเข้าไปนะอันนี้คือเคล็ดลับนะคะแต่ถ้าคนไม่เคยก็จะยากหน่อยแต่ถ้าคนเคยก็ ง่ายทุกเรื่อง <laughs> อันไหนที่เคยทำมันจะง่ายทุกเรื่องนะคะคุณสุเป็นตัวแรกที่ทำหน้าต่ำหลังสูงนะคะตัวแรกของลายนี้นะคะลายนี้นะก็ 6-7 รอบก็ถือว่าเยอะแล้วนะคะถือว่าเยอะแล้วนะคะแต่ถ้าไงถ้าใครใส่สีนี้จะสว่างนะคะลายนี้เขาก็จะสวย <laughs> เขาจะทำให้ขาวแล้วก็ลายนี้ก็ดูแปลกดีนะคะ เวลาเข้าเนื้อเราก็ดูแปลกดีนะคะโอเคก็รอชมนะคะอีก3วันน่าจะเรียบร้อยนะคะเพราะว่าเสื้อตัวไม่ใหญ่ถ้าคุณสุทางให้ตัวเองก็อยู่ประมาณ 3-4 วันนะคะก็ไม่ คือไม่ยากจนเกินไปนะคะ พอดี คุณพี่ สุชาดาเมื่อคืนให้การบ้านมาว่าอยากได้เป็น เขาเรียกว่าเจ็ดมัจฉาคือเป็นเจ็ดมัจฉาหรือว่าเจ็ดพญานาคซ้อน ลงมาสั้นๆคล้ายๆคุณสุใสนี่แหละประมาณนี้19เขาเรียกเสื้อ19นะคะแขนก็คือย้วยนะคะคุณสุก็เลยเมื่อคืนนอนไม่หลับเลยเป็นการบ้านที่คิด <laughs> นอนไม่หลับถึงเที่ยงคืนคือคิดเพราะว่ามันเกินเวลานอนนะคะคุยกับพี่เขาจนเกินเวลานอน4 ทุ่มฝ่า เกินเวลานอนปกติสุนอน3 ทุ่มฝ่านะคะพอเกินเวลานอนมันก็เลยนอนไม่หลับนะตามวัยเรานะคะตอนนี้พอนอนไม่หลับก็เนาะก็เป็นเรื่องแต่เนี้ยก็เลยลุกขึ้นมาดูว่าจะเอาลายไหนดีดูสิขนาดนั้นเลยใจใส่ <laughs> เอาใจใส่ขนาดนั้นนะคะนะคุณสุก็คิดว่าเอ๊ะจะทำยังไงจะอะไรไหนดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แขนถึงจะย้วยนะคะแขนคือมันต้องปกลงมาเงี้ยเป็นแขนย้วยตั้งแต่ต้นแขนลงมาเลยแล้วก็ย้วยก็ประมาณนี้คือถ้าลงมาตรงนี้ก็ต้องเดินโซ่แต่เนี้ยสุจะทำตั้งแต่ตรงนี้ลงมาเลยแล้วก็ย้วยย้วยย้วยเลยย้วยลงมา <laughs> ประมาณนี้นะคะก็ต้องเป็นการบ้านนะคะสำหรับเจ็ดมัจฉาเป็นลายที่ ทำยาก เปลืองไหมแล้วก็มีน้ำหนักแต่นี้พี่เขาเอาตัวสั้นมันก็เลยไม่ค่อยหนักมากนะคะแล้วเอาคอปาดน่าจะเซ็กซี่ดีนะคะโอเคอันนี้เล่าสู่ให้ฟังว่าคุณสุมีการบ้านที่ต้องทำนะคะแล้วก็คุณ ยูสันนะคะยูสันก็ให้การบ้านว่าช่วยตัดแขนเท่านี้แล้วก็ทำชายย้วยให้หน่อยอ่ะเป็นการบ้านอีกตัวหนึ่ง <laughs> โอเคไม่ว่ากันนะคะคือไซส์44ใช่ไหมคะไซส์44แต่เป็นทรงคอกลมนะคะที่จริงเป็นทรงนี้ก็เก๋แต่พี่ยูสันเขา มีหน้าท้องหน่อยก็เลยต้องเอาทรงที่ปล่อยอันนี้ทรงนี้ก็ยังตีกรอบเข้ามาใช่ไหมตีตัวนี้เข้ามาเพื่อรัดรูปเพื่อเป็นเชฟอยู่แต่ถ้าเป็นทรงปล่อยหมายว่าทรงเสื้อลงมาเลยที่เป็นคอกลมที่คุณใส่กระดุม ปั๊ม8 เม็ดใช่ไหมคะไอตัวนั้นมันก็โอเคก็คือสามารถตัดแขนแล้วก็ลองถักแขนย้วยๆดู <laughs> คุณสุก็ยังไม่เคยเอา คือเอาแขนออกแล้วก็ลองถักจากแขนต่อแขนของทรงนั้นดูก็ไม่แน่นะคุณสุอาจจะทำตัวแรกให้คุณยูสันดูนะคะเพราะว่า คุณยูสันไซส์44นะคะไซส์44ถ้าทำแบบของพี่สุชดาพี่ก็จะใส่ไม่ได้เพราะว่ามันต้องเป็นเสื้อปล่อยระดับหนึ่งนะคะลองดู ไม่ลองก็ไม่รู้นะ ท้าพิสูจน์ ก็เลยเมื่อคืนนี้ ฝนตกตอน น่าจะตี 2นะคะ ตี 2ตกแรงมากตกแต่น้ำฝนเลยเทจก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 คุณสุก็ลุกมาเอากระมังรองน้ำมันรั่วอยู่ลงรถใช่ไหมตรงที่เครื่องอัดกาวเลยต้องเอามาลองนะคะขนาดนั้นก็ยังเปียกไป ตากฝนก็เลยเป็นตื้อๆนะเป็นหัวตื้อๆไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เพราะว่า1นอนดึก2นอนไม่หลับ3ฝนตกแล้วก็ตากฝนนะคะคงจะวันนี้น่าจะอาการจะเกเรนะคะช่วงบ่ายๆน่าจะเกเรเนาะ <laughs> แต่ไม่ว่ากันนะมันก็สังขารก็ช่างมันเถอะ <laughs> เอาจิตแยกจากสังขารออกไปนะคะวันนี้คุณสุก็ ให้ดูลายใบไม้ผลิแล้วนะคะว่าโอเคเชื่อมรักแร้แล้วนะวันนี้จะลงตัวนะคะลงตัวลงมาประมาณลงตัวลงมาปุ๊บคุณสุก็จะ การขยายของลาย ใบไม้ผลิก็คือทำให้ใบใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะคะอันนั้นเป็นการขยายนะคะก็คือขยายขาเขาเยอะขึ้นหรือว่าตอนนี้9 11ตอนนี้11ก็เป็น12 10 11 12ได้นะคะ12 12น่าจะโอโกแล้วก็สุเพิ่มโซ่เป็นโซ่4แล้วพอใกล้ๆจะถึงสุจะเป็นโซ่5แล้วนะคะพอใกล้ๆถึงชายก็จะเป็นโซ่5เขาก็จะ smooth ออกเองนะคะ smooth ออกเองส่วนแขนพี่เขาเอาเป็น พี่ยาวเขาเอาเป็นแขนกระบอกก็น่าจะสวยนะคะเพราะว่าคุณสุก็ดีไซน์คล้ายกับตัวสีม่วงสีม่วงที่เสื้อกันหนาวคุณสุก็น่าจะออกมาสวย <laughs> ตัวแรก แต่ถ้าพี่ใส่ไม่ได้ก็จะถักอีกตัวนะคะไม่ต้องห่วงนะคะสุจะทำจนได้นะคะเพราะว่า ผมไม่ค่อยยอมแพ้อะไรง่ายๆนะคะมันดื้อนะ <laughs> ดื้อแพงนะว่านะโอเคอันนี้เรามาพูดถึงผ้าดอกพิกุลที่เหลือก็สุโขทัยนะคะสุโขทัยนี่เป็นงานมีคุณภาพอยู่แล้วอันนี้เป็นสุโขทัยลายเก่านะคะสีน้ำเงินนะคะอยู่หนึ่งผืนอันนี้ว่าด้วยอย่างละหนึ่งผืน คืออันนี้ผ้าถุงที่เหลือนะคะนะดอกพิกุลน่ะคุณสุสั่งมาใหม่ก็คือสีกะปินะคะ พิกุลนะคะที่สั่งมาใหม่นะคะเป็นชมพู อันนี้ของใคร มันจะมีชื่อนะแป๊บนึง รู้จักอะไรเลย ของใครก็โทรมาเอารถ ทิ้งไปรถ ใครจองไว้เขาไหม อันนี้เป็นดอกพิกุลนะคะคุณสุตัดผืนหนึ่งนะคะใส่เข้าเมื่อไหร่เป็นค่ะผู้ดีทันที <laughs> นะคะดอกพิกุลนะดอกพิกุล อันนี้คือสี ฟ้าน้ำทะเลนะคะคือเขียวน้ำทะเลหรืออะไรสักแต่ดูเขาจริงๆคือเขาอมฟ้านะคะอมน้ำเงินอมฟ้านะคะแล้วก็ตัวนี้เขาก็ นะคะ ตัดออกมาสวยมากเลยนะคะนิ่มนะคะดอกพิกุลใครยังไม่มีซื้อไว้นะคะแล้วให้ของขวัญใครเขาคุ้มมากนะคะอาบพระกาวแล้วเงาเนียบนะคะคุณสุก็ใส่ทุกวันอังคารนะคะสุเป็นผ้าถุงที่คุณสุชอบมากเลยนะคะ ดอกพิกุล เป็นฝ้าย 100% นะคะราคาก็คือ200 บาทเองนะคะคุณสุมีอยู่4ผืนนะคะ4ผืนเนาะ ชมพูกะปิหรือชมพูจีบัวนะคะน่าจะเป็นชมพูจีบัวเนาะแล้วก็ดอกพิกุล <coughs> สีข้างนะสีโบราณเรานะคะ นะคะ มีอยู่ผืนเดียวนะคะ มีอยู่ผืนเดียวแล้วก็อันนี้ผืนหนึ่งนะคะที่อยู่ในหุ่น นะคะ แล้วก็ดอกพิกุล สี ดอกอัญชันม่วงดอกอัญชัน ดอกพิกุลนี่เขาสวยนะคะเขาดูสวยเป็นผู้หญิงผู้หญิง ใส่ก็ดูแบบผู้หญิงผู้หญิงนะคะ สีม่วงนะคะม่วงดอกอัญชันม่วงเข้มนะคะ200 บาทนะคะแล้วก็ ดอกพิกุลสีแดงนะคะ อันนี้เป็นแดงสดแต่ตัวนี้กี่เขาก็ตกเห็นไหมคะ กี่เขาก็ตกนะ เส้นได้กี่ก็ตกนะคะ คุณสุก็ น่าจะกระตุกเยอะอยู่นะคะ ขาย160 บาทนะคะ 160 บาทนะคะ โอเคหมดแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็มา ลายสุโขทัยลายใหม่นะคะ เฟิร์มดำสีครีมนะคะยกดอกเบสนะคะตัวนี้เขาจะดู สวยหรูนะคะ ไปงานขาวดำได้นะคะตัวนี้นะคะ200 บาทค่ะ มี2ผืนนะคะ2ผืนนะคะ สวยมาก นะคะ200 บาทเป็นฝ้าย 100% นะคะเป็นงานฝ้าย 100% ต้องอัดผ้ากาวนะคะโอ้ตัวนี้มีปัญหาเนี่ย ที่คุณสุบอกว่ามีปัญหา อยู่เส้นหนึ่งนะคะ เนี่ยมีอยู่แค่นี้ถึงนี้นอกนั้นก็ดีแล้วนะคะคุณสุคิด160 บาทนะคะ คิดเท่าทุนต่ำกว่าทุน แล้วก็ สีเขียวนะคะ สีเขียว ตัวนี้เขาสวยนะคะตัวนี้เขาเก๋ดีไซน์สวยนะคะ ตัวนี้ก็มีปัญหานิดนึง นิดเดียวค่ะ กระตุกนิดนึงนะคะ ตัวนี้ นิดเดียวตรงนี้ นะคะ180 บาทนะคะ อันนี้น่าจะเป็นสีดำ สีดำมี3นะคะ จบค่ะ โอเคตอนนี้มาพูดงานขอนะคะ งานขอน้ำเงินวันนี้พูดถึงน้ำเงินนะคะ ขอรักนะคะเป็นฝ้าย 100% นะคะ เป็นฝ้ายนิ่มๆนะคะ 100% นะคะ งาน 100% เลยนะคะ180 บาทนะคะ อันนี้หลากหลายราคาเพราะว่าเป็นผ้าถุงที่เหลือ แต่ดอกพิกุลไม่ใช่ที่เหลือนะคะขาย200คือสั่งมามันหมดแล้วสั่งมา อันนี้สีดอกอัญชัน ม่วงดอกอัญชันนะคะ งานขอรักเป็นงานฝ้าย 100% นะคะ งานฝ้าย 100% นะคะเขาเรียกขอจุดนะคะ180 บาทนะคะ แล้วก็ชมพูอมม่วงนะคะ ใส่สบายมากเลยค่ะนะคะ ชมพูอมม่วงนะคะ180 บาทค่ะนะคะหมดแล้วค่ะเหลือสีละผืนเท่านั้นเหลือแค่นี้นะคะอันนี้ก็มีผืนเดียวนะคะตอนนี้มาพูดถึงผ้าถุง150 บาทที่เหลือนะคะ ชมพู ไข่จะใส่กระถินนะคะตัดไปนะคะเป็นฝ้าย 100% นะคะดอกพิกุล นะคะ150 บาทค่ะ มีสีละผืนนะคะ สีแดงค่ะ สีแดงยกดอกขีบนะคะ เกสรเขาจะหลากสีใช่ไหมคะอันนี้แดงสดนะคะ อันตัวนี้พวกนี้ใส่งานกฐินได้งานสดใสได้นะคะ150 บาทค่ะ ดอกพิกุลเชิงดอกพิกุลนะคะ อันนี้สีม่วงค่ะ ใส่แล้วขาวทันทีนะคะใส่กับเสื้อขาวนะคะสวยมากเลยนะคะ เป็นฝ้าย 100% นะคะนิ่มๆนะคะ150 บาทเนาะ อันนี้สีเขียวค่ะใบไม้นะคะเขียวใบไม้ งานฝ้ายนะคะงานผ้านิ่มนะคะ เป็นงานสมัยโบราณเราใส่สมัยแต่ก่อนนะคะคุณสุใส่น่าจะคือเพราะคุณสุก็เหมือนคนโบราณอยู่นะคะ150 บาทค่ะ หมดแล้วค่ะแล้วก็สีม่วงสีม่วงมี2ผืนนะคะหมดแล้ว ดอกพิกุลนะคะ ดอกพิกุลนี่คุณสุสั่งมาใหม่นะคะคุณสุขายหมดทุกครั้งเลยที่สั่งมา อันนี้ก็เหลือผืนเดียวนะคะสุโขทัยลายเก่าสีน้ำเงินนะคะ อันนี้ก็เหลือผืนเดียวนะคะดอกพิกุลนะคะเหลือผืนเดียวนะคะ เต่าน้อยแบบนี้ก็เหลือผืนเดียว ขาย เต่าน้อยประยุกต์เหลืออยู่ผืนเดียว นิ่มๆนะคะ เหลือผืนเดียวค่ะ นะคะ สีสวยใช่ สีค็อกเทลอะ หรือว่าสีค็อกเทลแม่ แม่ไปบอกสีไหนก็ไม่ได้ก็บอกเป็นสีค็อกเทล สีผสม โอเค หมด เหลือสีละผืนนะคะใครจะรับก็ ทักมานะคะ เดี๋ยวรอชมงานคุณสุ ผลงานใหม่ตัวนี้นะคะว่าจะออกมา เป็นยังไงเพราะว่าคุณสุทำเป็นแขนกระบอกนะคะเป็น ตัวไม่บานมากตรงลงมาแล้วก็เป็น งานเก๋ๆเป็นงานทึบอะตีชายทึบแล้วก็เก๋ๆนะคะก็ลองชมนะคะ อันนี้คุณสุก็ เนาะ10 โมง <laughs> ขอ อาจจะ พูดน้อยๆขายน้อยๆนะคะวันนี้เดี๋ยวตอนแรกนึกว่าจะไม่ขายนะคะแต่เดี๋ยวเหงาๆเดี๋ยว เพื่อนๆหาไม่เจอ <laughs> วันนี้ที่ทำหาไม่เจอนะคะหาไม่เจอก็คุณสุก็ขอบคุณนะคะขอบคุณคุณ วิไลพรนะคะที่ให้รังนกคุณสุมา สุขภาพก็นะสมบูรณ์ขึ้นนะคะก็ อาจจะ มีบ้าง เป็นบางวันแค่นั้นเองนะคะ ถ้าพักผ่อนน้อยทำงานเยอะใช้สมองเยอะถักเสื้อเยอะมุ่งมั่นจนเกินไปก็ป่วยเป็นเรื่องธรรมดาถึงคนปกติยังป่วยนะพี่สาวสุก็ถักมากแกก็ป่วยเหมือนกันนะคะ <laughs> เป็นทุกคนเนาะเป็นทุกคน ถึงเราไม่ถึงคนปกติถ้าทำงานเยอะใช้พลังเยอะก็ป่วยนะคะคือก็ไม่ใช่ว่าแค่คุณสุ ป่วยอยู่แล้วนะคะ ไปทำงานเยอะคุณสุทำไมไม่พักโอ้ย ถ้าพักนะ <laughs> ขนาดหายังประมาณนี้นะคะก็ มีคนก็พูดบอกว่า จะให้ได้ไงจะกินยังไม่มีเลยคำนี้เคยได้ยินใช่ไหมคะจะให้ได้ไงจะกินยังไม่มีเลย จะเลี้ยงหมาได้ไงคนยังไม่มีจะกินเลยอะไรประมาณนี้นะคะ ยิ่งไม่ให้ยิ่งไม่มีนะคะ ยิ่งไม่ให้ไม่ยิ่งไม่มีนะคะ เขาบอกว่า ข้าจะพิสูจน์คนดูว่าตนีแค่ไหน คนจะรวยไปข้างหน้าดูง่ายคือการให้สูงนะคะนะเราไม่รวยภพนี้แล้วก็แต่ก็จะมีคนช่วยเราเองนะคะ ถึงเราให้อีกคน ช่วยอีกคน อีกคนก็จะช่วยเรานะคะมันเป็นอะไรคะ พระเจ้าเปรียบอะไรคะ เปรียบเหมือนล้อเกวียน ล้อเกวียนคือเขาจะทับรอยเก่าเขาใช่ไหมหมุนทับ ถ้าคุณทำ เหตุปัจจัยที่ดีนะคะ มันก็จะทับเหตุปัจจัยที่ดีหมุนขึ้นมาหาคุณถ้าคุณทำเหตุปัจจัยที่ไม่ดีเขาก็จะทับสิ่งไม่ดีหมุนมาหาคุณ ใช่ไหมคะอันนี้ก็คือ ท่านพระเจ้าบอกว่าเหมือนล้อเกวียน มันจะเวียนมานะคะทำเหตุปัจจัยเช่นใดนะคะเหตุปัจจัยนั้นหมุนกลับมาหาเราทันทีนะคะถ้างั้นก็อย่ากระไรเลยนะคะก็ทำเหตุปัจจัยที่ดีนะคะเหตุปัจจัยที่ดีผลย่อมดีแน่นอนนะคะวันนี้ไม่มีพรุ่งนี้อาจจะมีนะคะวันนี้โชคไม่ดีพรุ่งนี้อาจจะโชคดีนะคะเพราะว่าอะไร พรุ่งนี้มีแน่นอนชาติหน้ามีแน่นอนนะคะนะเพราะว่าเราต้องเชื่อใน ภพหน้าภพนี้ อดีตชาติถ้ามีอดีตชาติก็ถ้ามีเมื่อวานก็ต้องมีวันนี้อย่างวันนี้มีพรุ่งนี้ก็ต้องมี มันมี อดีตชาติและมีปัจจุบันชาติและมีอนาคต ภพหน้า คือมันมีแน่นอนภพหน้าชาติหน้ามีแน่นอนนะคะเพราะว่าอะไร วัฏจักรมันเป็นเช่นนี้นะคะถ้าเราทำเหตุปัจจัยไว้นะคะทำเหตุปัจจัยไว้เหตุปัจจัยที่ดีไว้เราก็จะได้สบายใจนะคะสบายใจในสิ่งที่เราทำนะคะอย่างต่ำเราจะได้ความสบายใจมาก่อนนะคะอย่างอื่นก็ เดี๋ยวก็ตามมาทีหลังนะคะ <laughs> มันจะดูเลยๆนะอดนอนนะคะ อดนอน <laughs> พอจะทำอะไรเสร็จก็พออดนอนได้พอโอ้วันนี้มีงานใหญ่ต้มยำหัวปลา <laughs> แต่ก็ไม่ไรค่ะนานๆทำทีนะคะนะทำให้คนอื่นได้ทานเขาก็นะเดี๋ยวพี่สาวอีกบ้านหลังหนึ่งเขาก็จะมาเอานะคะให้พี่สาวอีกคนทานก่อนนะคะ <laughs> มันก็นะ ให้โน่นให้นี่ไปเรื่อยๆตื่นขึ้นมาก็ทำแล้วก็เราก็ มีความสุขถ้าเราเป็นผู้ให้นะคะ เขาบอกว่าเราก็จะเป็นที่รักของผู้รับใช่ไหมคะนะ ถ้าเขาไม่รักก็ไม่เป็นไรค่ะอโหสิ รักไหมไม่รักบ้างก็ไม่เป็นไรนะคะอย่าไป หวั่นไหวหรือว่าอย่าไป ขึ้นลงกับ บุคคลอื่นนะคะบุคคลอื่นไม่มีผลกับเรานะคะอย่าให้เขามีอำนาจหรือว่ามีผลกับเรานะคะ สิ่งรอบด้านอย่าให้เขามีผลกับเราเราจงดูแลใจเราหน้าที่ของเรา หน้าที่ของเรา หน้าที่อื่นไม่มี นอกจากอะไรคะ ดูแล ตัวเราเองนะคะดูแลนะคะถ้าผู้ปฏิบัติจะรู้นะคะว่าเอาใจใส่ตัวเราเองนะคะ ดูแลเอาใจใส่ตัวเราเองนี่คือคำนิยามของการปฏิบัติธรรมวิปัสสนากรรมฐานถ้าเขาถามว่าปฏิบัติธรรมวิปัสสนากรรมฐาน4หมายถึงอะไร นะคะเราต้องตอบแบบฉะฉานเลยนะคะตอบแบบฉะฉาน <laughs> เอาอะไรคะเอาใจใส่ เอาใจใส่ดูแลตัวเราเองนะคะอันนี้คือการนิยามของคำว่าวิปัสสนากรรมฐานนะคะถ้าเรานอกเหนือจากนั้นไม่ใช่ผู้ปฏิบัตินะคะผู้ปฏิบัติก็คือดูแลตัวเองนี่แหละค่ะ <laughs> ดูแลตัวเองก็คือเอาใจใส่ดูตัวเองก็คือดูให้ออก ดูกิเลสตัวเองให้ออกนะคะ <laughs> ว่าตัวเองเหลือกิเลสอะไรบ้างนะคะนะแค่นั้นเองนะคะถ้าเหลือเยอะอันไหนเยอะแล้วเคาะมันออกซะอะไรอย่างนี้นะคะถ้ามันยังมีโลภโกรธหลงอยู่ก็เคาะมันออก ให้มันเบาบางไปเรื่อยๆนะคะอันนี้คือการปฏิบัตินะคะแต่ถ้ายังหนาตึ๊บเหมือนเดิมก็ไม่ใช่การปฏิบัตินะ <laughs> ใช่ไหมคะโอเคธรรมรักษาเนาะสวัสดีค่ะ